เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณฝนครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณฝนเธอเล่าให้ผมฟัง คุณฝนเธอบอกว่าต้องย้อนกลับไปที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของคุณแม่คุณฝนอีกทีหนึ่ง บ้านเกิดของคุณแม่คุณฝนเรียกได้ว่าอยู่บนเขาชนบทเลยนะ ชาวบ้านส่วนใหญ่จะทำสวนกันครับ หรือไม่ก็เข้าป่าหาของป่ามาขายอะไรทำนองนั้น โดยที่พ่อของคุณฝนเขาเป็นคนกรุงเทพที่เป็นคนไปพบรักกับแม่ที่นั่นก่อนที่จะแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันที่เชียงราย ในตอนที่แม่เขายังสาวๆครับคุณผู้ฟัง ตอนนั้นยายของคุณฝนป่วยเป็นอัมพาตแล้วก็เดินไม่ได้ โดยที่ลูกหลานทั้งหมดที่เป็นญาติพี่น้องของแม่ มีแม่คุณฝนเนี่ยแหละครับที่เป็นคนคอยดูแลยาย ส่วนพี่ๆคนอื่นๆก็จะไปทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็ช่วยกันส่งเงินกลับมาที่บ้านอีกทีนึง หลังจากนั้นครับพอคุณฝนเธออายุได้7ขวบ ยายก็เสียพี่ๆของแม่ก็เลยย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน โดยที่พ่อคุณฝนเขาก็เห็นว่าพอแม่เสียไปแล้ว หน้าที่ความรับผิดชอบในหมู่บ้านที่เชียงรายก็ไม่มีอะไรแล้วครับ พ่อเขาก็เลยพาแม่คุณฝนตัดสินใจย้ายมาอยู่กรุงเทพ คุณฝนก็เลยได้ใช้ชีวิตที่กรุงเทพนับตั้งแต่นั้น แล้วก็ไม่เคยได้กลับบ้านเกิดที่เชียงรายอีกเลย จนกระทั่งปัจจุบันคุณฝนอายุ 26 ปี ในวันหนึ่งจู่ๆแม่เขาคิดยังไงก็ไม่รู้แม่คุณฝนเขาบอกว่าอยากจะไปเยี่ยมพี่ๆที่บ้านเกิด คุณฝนก็เลยตัดสินใจขับรถพาแม่กลับบ้านที่เชียงราย คุณฝนเธอลางานได้2วันนะครับ นั่นก็คือวันพฤหัสและก็วันศุกร์ ในวันนั้นเธอออกเดินทางจากบ้านประมาณเที่ยงคืนของวันพฤหัส แล้วก็มีแพลนกับวันเสาร์เย็นๆ คุณฝนเธอตั้งใจว่าอยากจะให้แม่มีเวลาอยู่กับพี่น้องตัวเอง อย่างน้อยๆ2วันก็ยังดีโดยในวันแรกที่กลับไปถึงเชียงราย ตัวคุณฝนเองเนี่ยแหละครับที่รู้สึกตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้นออกหน้าออกตามากกว่าคุณแม่อีก เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่คุณฝนเธอได้กลับมาเชียงรายบ้านเกิด อากาศในตอนนั้นก็เย็นสบาย ตอนไปถึงเวลามันประมาณ 2:00 นได้ ด้วยความเหนื่อยแล้วก็เพลียจากการขับรถมาทั้งวัน คุณฝนก็เลยพลอยหลับไป จนกระทั่งเช้ามืดของอีกวันหนึ่งคุณฝนก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียงคนคุยกันเจี๊ยวจ้าวที่หน้าบ้าน พอชะโงกออกไปดูคุณฝนก็เห็นลุงปั้นกับป้าแก้ว ลุงปั้นกับป้าแก้วเป็นคู่สามีภรรยาที่รู้จักกันดีกับแม่ในสมัยที่แม่ยังเป็นสาวๆอยู่ที่เชียงราย ในตอนที่คุณฝนเห็นลุงกับป้าตัวเธอก็คิดนะครับว่าหน้าแกคุ้นๆอยู่เหมือนกัน คือจำได้ลางๆว่าเคยเห็นลุงกับป้าตอนเด็กๆ และตอนนี้แกก็มายืนคุยกันอยู่ที่หน้าบ้าน ซึ่งพอคุณฝนเห็นแบบนั้นด้วยความเป็นเด็กเนาะคุณผู้ฟัง คุณฝนก็ยกมือไหว้สวัสดี แล้วก็แนะนำตัวไป จนกระทั่งคุณฝนเธอจำได้อย่างชัดๆว่าคู่นี้แหละคือเพื่อนแม่เป็นลุงปั้นกับป้าแก้วจริงๆคุณฝนเดินลงมาจากบ้านแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบป้าแกไปโดยที่ลุงกับป้าแกก็บอกนะว่าตอนนี้เนี่ยมันเช้ามืดใช่ไหม ธรรมดาทั่วไปเวลานี้ชาวบ้านก็จะออกหาของป่ามาขายกัน โดยที่พอคุณฝนได้ยินลุงกับป้าพูดแบบนั้นตัวเธอเองก็หูผึ่ง เพราะว่าคุณฝนเธอเคยได้ยินแม่เล่าให้ฟังบ่อยๆครับว่าสมัยสาวๆแม่ก็ทำแบบนี้เหมือนกัน คุณฝนก็เลยรีบขอตามลุงแกไปคืออยากจะเข้าป่าไปกับลุงกับป้านั่นแหละอยากจะไปสัมผัสสิ่งเดียวกันกับที่แม่เคยเล่าให้ฟัง โดยที่พอคุณฝนเธอเอ่ยปากขอตามไปแบบนั้นลุงกับป้าแกก็ใจดีนะครับด้วยความที่เป็นญาติกันด้วยแหละแล้วก็เป็นเพื่อนแม่สมัยสาวๆลุงกับป้าแกก็ถามกลับมานะว่าขอแม่หรือยังอยู่ๆหายตัวไปแบบนี้เดี๋ยวแม่ก็ตามหาหรอก และคุณฝนเองเธอก็ไม่รอช้าเดินขึ้นไปบอกแม่ที่กำลังนอนอยู่ขออนุญาตแม่ตามลุงกับป้าเข้าป่า โดยที่คุณฝนเองเธอไม่รู้เลยว่าการเข้าป่าของเธอในเช้าวันนี้ มันจะเป็นป่าที่เธอจะต้องจำไปตลอดชีวิต ลุงกับป้าเขาสอนคุณฝนให้หาแล้วก็เก็บของตามโคนต้นไม้คุณฝนถามนะครับว่าต้องเก็บอะไรยังไงท่านก็บอกว่าอันไหนกินได้กินไม่ได้คือมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับสำหรับเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่อยู่ที่กรุงเทพมาครึ่งค่อนชีวิต การกลับมาที่บ้านเกิดและได้มาทำอะไรแปลกๆแบบนี้คุณฝนเธอบอกว่าเธอชอบมากๆโดยมันมีจังหวะหนึ่งที่ตัวคุณฝนเธอกำลังก้มเก็บเห็ดอันนึงอยู่ ไอเห็ดอันนั้นเนี่ยมันมีลวดลายสวยงาม จังหวะที่เธอโน้มตัวลงไปแล้วกำลังจะเอื้อมมือไปเด็ดป้าแก้วเขาก็ออกปากบอกคุณฝนว่าอันนั้นเนี่ยกินไม่ได้เห็ดพิษจับไม่ได้เลยเด็ดขาดป่าบริเวณนี้ป้ากับลุงเก็บเห็ดเกือบจะหมดแล้วให้เดินตามป้ามาทางนี้ดีกว่า ป้าแก้วแกพูดนะครับแล้วก็เดินนำหน้าคุณฝนไปพร้อมกับหันหลังกวักมือเรียกคุณฝนให้เดินตาม ซึ่งคุณฝนเองหลังจากที่เงยหน้าจากเห็ดต้นนั้นตัวเธอก็รีบเดินตามป้าแก้วไป โดยที่ความรู้สึกหลังจากนั้นคุณฝนเธอบอกว่าป้าแก้วเธอเดินเร็วมากๆจากที่ค่อยๆก้าวเท้าย่างเดินไปเรื่อยๆเนื่องจากป่ามันมีต้นไม้เยอะครับไม่นานนักป้าแกก็ก้าวเท้าเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆจนคุณฝนเองตามไม่ทัน และในที่สุดตัวคุณฝนก็หลงป่า คือแป๊บเดียวเท่านั้นครับเธอก็คลาดกับป้าแก้ว คุณฝนเองในตอนนั้นก็พยายามตะโกนเรียกแต่มันก็ไม่มีเสียงตอบรับ นาทีนั้นตัวคุณฝนเองก็เริ่มกลัวแล้วครับเนื่องจากฟ้ามันก็ยังไม่สว่างดีนักยิ่งไปกว่านั้นก็คือคุณฝนเธอได้ยินเรื่องคนหลงป่ามาเยอะ ในหัวก็เลยจินตนาการเต็มไปหมดจะมีสิ่งไม่ดีหรือเปล่าจะมีสัตว์ร้ายหรือเปล่า จะมีผีสางนางไม้หรือเปล่า คุณฝนในตอนนั้นก็ไม่ได้มีทางเลือกมากหรอกครับเธอพยายามเดินย้อนกลับไปทางเดิมเพราะว่าจำได้ลางๆว่าเพิ่งจะเดินพ้นต้นไม้ต้นนี้มาเดินออกมาได้ไม่ไกลป้าแก้วเธอก็หายไปแล้ว แต่มันก็เหมือนว่ายิ่งคุณฝนเดิน ตัวเธอก็ยิ่งไม่คุ้นทาง จากที่เพิ่งจะเดินออกมาจากจุดก่อนหน้านี้แป๊บเดียว มันก็กลายเป็นว่าทั้งต้นไม้ใบหญ้า ทั้งเห็ดพิษที่เห็นเมื่อกี้นี้ มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เหมือนกับคนเดินหลงป่าจริงๆนั่นแหละครับ ต้นไม้บริเวณนั้นมันหน้าตาเหมือนกันหมด แถมแสงสว่างจากพระอาทิตย์ก็ยังมีไม่เยอะ มันก็เลยทำให้คุณฝนมองอะไรแทบไม่เห็น โดยที่หลังจากนั้นไม่นาน พอคุณฝนเดินมาเรื่อยๆ ตัวเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆบนต้นไม้ใหญ่ จนกระทั่งคุณฝนเธอเงยหน้ามองขึ้นไปบนต้นไม้ แล้วก็เห็นเงาดำๆ มันเป็นเงาดำๆแปลกๆ เงานั้นเนี่ยมันดูคล้ายคนนะครับที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ เงาของร่างคนร่างนั้น เหมือนกับว่าเขาพยายามเอื้อมมือออกไปด้านหน้า ลักษณะมันคล้ายกับคนปีนต้นไม้ แล้วก็กำลังเอื้อมมือไปเก็บอะไรสักอย่าง ใจหนึ่งคุณฝนก็คิดไม่ดีแล้วครับ แต่ก็ยังทำใจดีสู้เสือ เรียกชื่อลุงปั้นกับป้าแก้วออกไป ตอนนั้นเธอคิดว่าเผื่อว่าอาจจะใช่นะครับ เนื่องจากสภาพแวดล้อมตอนนั้นมันค่อนข้างมืด คือมันมองไม่เห็นจริงๆครับว่าด้านบนเนี่ยเป็นใครกันแน่ แต่ลักษณะมันคือคนเนี่ยแหละ โดยหลังจากที่คุณฝนตะโกนเรียกชื่อป้าแก้วกับลุงปั้นไป ร่างนั้นบนต้นไม้ก็ส่งเสียงออกมา ช่วยหน่อย ช่วยลุงหยิบของหน่อย คุณฝนเธอโล่งใจทันที เพราะว่าเสียงนั้นที่เธอได้ยินมันคือเสียงของลุงปั้นจริงๆครับคุณผู้ฟัง คุณฝนเดินไปที่ใต้ต้นไม้ต้นนั้น ต้นที่มีเงาของลุงปั้นกำลังเกาะอยู่ คุณฝนเธอบอกว่าตอนนั้นเธอก็ทั้งงงทั้งหงุดหงิดเล็กน้อยด้วย เพราะว่าเธอตะโกนเรียกชื่อลุงปั้นตั้งนาน แต่ว่าลุงแกไม่ยอมตอบ มาตอบเอาตอนที่ตัวเธอเห็นลุงเกาะอยู่บนต้นไม้แล้ว คุณฝนในตอนนั้นเธอรีบเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ แล้วก็เอาไฟฉายส่องไปที่ร่างร่างนั้น แต่พอแสงจากไฟฉายส่องขึ้นไปบนต้นไม้ แล้วก็เผยให้เห็นเจ้าของร่างของเงาที่ว่านี้ ไอ้ร่างที่เกาะอยู่บนต้นไม้มันดันไม่ใช่ลุงปั้น ร่างนั้นมันคือใครก็ไม่รู้ ที่ร่างกายกำลังค้างตึงอยู่บนต้นไม้ในลักษณะห้อยขาลงมา โดยที่ท้องของคนคนนั้นเขามีแผลปิออก และที่สยองที่สุดเลยก็คือ ไอ้มือสองข้างของคนที่เกาะอยู่บนต้นไม้นี้ เขากำลังพยายามตะเกียกตะกาย และเอื้อมมือไปหยิบอวัยวะภายในของตัวเอง ที่ถูกแขวนเอาไว้บนกิ่งไม้อีกฝั่งหนึ่ง ท่าทางของผู้ชายคนนั้นที่คุณฝนเห็น คือเขาพยายามเอื้อมมือแล้วก็ตะกุยไปตะกุยมา พร้อมกับส่งเสียงว่าช่วยหน่อย ช่วยลุงหยิบหน่อย มันเหมือนกับว่าผู้ชายคนที่คุณฝนเห็นเขาพูดได้อยู่แค่ประโยคเดียว นาทีนั้นคุณฝนเองก็กลัวจนแทบเสียสติเลย ก่อนที่ตัวเธอจะได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมา มันเป็นเสียงใหญ่ๆของผู้ชายคนหนึ่งที่คุณฝนไม่คุ้นเคย เสียงเสียงนั้นตะโกนผ่านมาจากด้านหลัง ว่าอย่าไปยุ่งกับมัน และหลังจากนั้นไม่นาน คุณฝนเองก็รู้สึกว่าตัวเธอเวียนหัว ก่อนที่คุณฝนจะสลบ แล้วก็ภาพตัดไปเลย คุณฝนเธอฟื้นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ที่บ้านแล้ว ตอนที่ตื่นขึ้นมาลืมตาปุ๊บก็เห็นลุงลุงป้าป้ารายล้อมอยู่รอบตัวไปหมด รวมถึงป้าแก้วแล้วก็ลุงปั้นด้วยนะครับ และพอคุณฝนเธอได้สติ คุณฝนก็รีบเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอให้ทุกคนฟัง คุณฝนเล่าถึงตอนที่เดินตามป้าแก้วไปอีกทางนึง หลังจากที่ป้าแก้วแกเรียกให้คุณฝนเดินตามไปเก็บของป่าด้วยนะครับ แต่ป้าแก้วแกบอกว่าป้าไม่ได้เรียกคุณฝนไปไหนเลย แกยืนเก็บของอยู่กับลุงปั้นตลอด แล้วก็ไม่ได้ปลีกตัวออกมาเรียกคุณฝนเลยแม้แต่นิดเดียว โดยหลังจากที่ชาวบ้านทุกคนที่นั่งล้อมรอบคุณฝนได้ฟังเรื่องราวของคุณฝนแล้ว ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกนะครับว่าสิ่งที่คุณฝนเจอ มันน่าจะเป็นวิญญาณของผีป่าที่ต้องการจะล่อคุณฝนให้หลงป่า แล้วก็ต้องการชีวิตคุณฝนละมั้ง ป้าแก้วกับลุงปั้นแกเล่าให้ฟังนะครับว่าหลังจากที่พวกแกเก็บของป่ากันอยู่ ตอนหันมาอีกทีนึงก็เห็นว่าคุณฝนหายไปแล้ว แกสองคนก็เลยรีบเดินตามหา ทั้งตะโกนร้องเรียก ทั้งพยายามแยกกันเดิน แต่มันก็ไม่ได้มีเสียงการตอบรับจากคุณฝนเลยแม้แต่นิดเดียว จนลุงกับป้าแกเดินลัดมาเรื่อยๆ ก็เจอคุณฝนในสภาพที่นอนไม่ได้สติอยู่ที่พื้น แต่เรื่องที่ป้าแก้วกับลุงปั้นแกเล่าให้ฟัง แกไม่ได้กลัวนะครับที่คุณฝนมานอนหมดสติ ที่แกกลัวคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ฟัง คือลุงปั้นกับป้าแก้วแกบอกว่าสิ่งที่คุณฝนเล่าเนี่ย ป้ากับลุงก็เจอเหมือนกัน คือเจอแบบเดียวกันเปียบเลย ลุงปั้นแกเดินเข้าไปในป่า แล้วก็เห็นร่างของคนที่มีแผลที่ท้อง ร่างนั้นเนี่ยเกาะอยู่บนต้นไม้ แล้วก็พยายามเอื้อมมือไปหยิบอวัยวะของตัวเองที่อยู่บนกิ่งไม้อีกฝั่งหนึ่ง ตอนที่ลุงแกเห็นแกก็ช็อกไปเลย แต่ด้วยความที่ลุงแกมากประสบการณ์ แล้วก็โตมากับบ้านป่า อยู่กับป่าตั้งแต่หัวดำจนหัวงอก ลุงแกก็เลยรู้ว่าต้องทำยังไง ลุงแกเห็นผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายสูงอายุคนหนึ่ง ลุงปั้นแกพยายามเดินแบบไม่สนใจ พยายามบอกป้าแก้วให้ก้มหน้าก้มตาเดินผ่านต้นไม้ต้นนั้นไป และไม่นานหลังจากนั้น ลุงแกก็ได้ยินเสียงผู้ชายสูงอายุคนหนึ่งตะโกนมาจากด้านหลัง โดยพอลุงกับป้าแกได้ยินเสียงคนตะโกนมาจากด้านหลัง แกก็รีบเดินย่ำเท้าให้ผ่านป่าตรงนั้นไป แล้วก็เดินมาเจอคุณฝนนอนหมดสติอยู่ที่พื้นเนี่ยแหละ ซึ่งหลังจากเรื่องราวทั้งหมดที่คุณฝนและลุงปั้นกับป้าแก้วเล่าให้ทุกคนฟัง แม่ของคุณฝนครับ แม่เขานั่งฟังนิ่ง เหมือนกับว่าแม่เขาช็อกไป ก่อนที่แม่เขาจะค่อยๆน้ำตาคลอ แล้วก็พูดขึ้นมาเบาๆ ว่าหรือจะเป็นลุงแต้ม ผมเล่าเรื่องลุงแต้มให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับ ลุงแต้มเนี่ยแกเป็นญาติห่างๆของแม่คุณฝนนะครับ ญาติห่างๆในที่นี้ก็คือเหมือนกับลูกพี่ลูกน้องเนี่ยแหละ โดยที่แม่ของคุณฝนสมัยก่อนตอนที่ยังสาวๆนะครับ ด้วยความที่หมู่บ้านในป่าแบบนั้นครับ มันไม่ได้เป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะ หนุ่มๆสาวๆเนี่ยก็มีทีละรุ่นทีละรุ่นเท่านั้น มันเหมือนกับว่าสมัยที่แม่สาวๆก็มีลุงแต้มนี่แหละครับ เป็นหนึ่งในคนที่มาจีบแม่ เป็นญาติห่างๆในที่นี้ไม่ได้เป็นญาติสนิทกันนะครับคุณผู้ฟังเหมือนกับว่าแต่งงานกันไปแต่งงานกันมาจนเชื้อสายมันเพี้ยนไปหมดแล้ว แล้วทีนี้เรื่องของลุงแต้มมีความสำคัญตรงนี้ครับ คือในวันหนึ่งอย่างที่ผมเล่าไปตอนต้นคลิปวิดีโอแม่ของคุณฝนเขาก็ออกไปหาของป่าตามปกติเหมือนกับลุงปั้นเหมือนกับป้าแก้วเนี่ยแหละเวลาเด็กๆในหมู่บ้านออกไปหาของป่ากันก็จะแยกออกไปคนละทางนะครับไม่ได้เดินไปทางเดียวกัน และสิ่งที่แม่เจอก็คือเรื่องเดียวกันกับที่คุณฝนเจอเลย แม่เขาบอกว่าตอนที่เดินเข้าไปไปกับลุงแต้มนะและด้วยความที่ลุงแต้มแกเป็นผู้ชายใช่ไหมแกก็เดินเร็วแล้วก็ค่อนข้างจะชำนาญเส้นทางมากกว่า แล้วทีนี้ลุงแต้มเนี่ยแกจะมีนิสัยอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านทั่วไป ด้วยความที่แกเป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วก็เป็นผู้ชายเวลาออกหาของป่าลุงแต้มจะไปลึกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วเวลาออกหาของป่าแต่ละทีลุงแกก็จะไปนานหลายวัน บางทีก็อาจจะ2วันหรือไม่ก็3วัน หรือหนักๆหน่อยก็ 4-5 วันถ้าแกเข้าป่าลึกมากๆคือต้องไปผูกห้างนอนในป่าเพื่อล่าสัตว์ครับคุณผู้ฟัง ตอนที่แม่ของคุณฝนเขาเดินเข้าป่าในวันนั้นใช่ไหมตอนต้นทางเนี่ยเดินไปกับลุงแต้มครับโดยหลังจากเดินเข้าป่าไปลึกพอสมควรลุงแต้มแกก็ขอตัวแยกไปทางอื่นคือต้องการจะไปลึกกว่าเดิมนั่นแหละแต่ว่าแม่ของคุณฝนเขาเป็นผู้หญิงแม่เขาก็หาของป่าแถวนั้นในละแวกรอบหมู่บ้านก่อนที่แม่เขาจะหาของป่าจนเต็มตะกร้าแล้วก็กลับหมู่บ้านไป และหลังจากวันนั้นครับแม่เขาบอกว่าแม่ก็ไม่เจอลุงแต้มอีกเลยจาก3วันเป็น5วันจาก5วันเป็น1สัปดาห์1เดือน2เดือนจนกระทั่งคนในหมู่บ้านเขาคิดครับว่าลุงแต้มแกน่าจะออกจากหมู่บ้านไปแล้วมั้ง มีแต่แม่ของคุณฝนคนเดียวครับที่ไม่เชื่อว่าลุงแต้มออกจากหมู่บ้านคือจะออกได้ยังไงในเมื่อบ้านของลุงแต้มเนี่ยก็ยังมีข้าวของครบทุกอย่าง มันไม่เหมือนกับคนย้ายของหรือว่าอพยพครับ แล้วในวันเดียวกันนั้นนั่นแหละที่แม่เขาไปหาลุงแต้มที่บ้านแล้วก็เห็นว่าลุงแต้มไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้ออกจากบ้านแน่นอนเพราะว่าข้าวของยังอยู่เต็มบ้านหมด แม่เขาเดินเข้าป่าตามปกติเพื่อที่จะไปหาของป่าเพียงแต่ว่าในวันนั้นแม่เขาก็เจอกับผู้ชายแปลกๆเป็นผู้ชายแปลกๆคนหนึ่งที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ เขาเกาะเฉยๆแล้วก็ไม่ได้มีท่าทีที่น่ากลัวอะไร โดยหลังจากที่แม่เขาเห็นผู้ชายคนนั้นอยู่บนกิ่งไม้แม่เขาก็ไม่ได้สนใจนะครับเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านของหมู่บ้านอื่นเนี่ยแหละมาหาของป่าเหมือนกัน แม่เขาจึงค่อยๆเดินผ่านต้นไม้ต้นนั้นไปก่อนที่จู่ๆผู้ชายคนนั้นเขาจะเปล่งเสียงเรียก เรียกแม่เนี่ยแหละบอกว่าหนูหันมาดูทางนี้หน่อย และทันทีที่แม่ของคุณฝนหันหน้ากลับไปมองทางผู้ชายคนนั้นจากผู้ชายปกติที่มีหน้าตาปกติ ไม่นานนักหน้าของผู้ชายคนนั้นก็ค่อยๆซีดลงจากสีผิวของคนทั่วไปผู้ชายคนนั้นก็ผิวขาวขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับขาวซีดไม่มีเลือดเลี้ยงในร่างกาย ก่อนที่ร่างกายของผู้ชายคนนั้นจะค่อยๆบวมเป่งและก็มีแผลปริออกที่ท้อง และไม่นานนัก อวัยวะของเขาก็พุ่งออกจากร่างกาย คือเหมือนกับว่าผู้ชายคนนั้นเขามาเสียชีวิตให้แม่คุณฝนดูต่อหน้าต่อตา แม่เขาบอกในตอนนั้นแม่เองก็ทำอะไรไม่ถูกเลย กรี๊ดเสียงดังลั่น แล้วก็พยายามจะวิ่งกลับบ้าน แต่ว่ามันวิ่งไม่ออกจริงๆ เหมือนกับว่าแม่เขากลัวจนขาสั่น ก่อนที่หลังจากนั้นไม่กี่วินาที ลุงแต้มแกก็ตะโกนมาแต่ไกล ตะโกนข้ามหัวแม่คุณฝน เหมือนกับว่าลุงแกตะโกนไล่ผู้ชายคนนั้นว่าให้ออกไป ซึ่งพอแม่คุณฝนเขาได้ยินเสียงลุงแต้ม แม่แกก็เงยหน้าขึ้นมามอง แล้วมันก็ปรากฏว่าคนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเป็นลุงแต้มจริงๆ เพียงแต่ว่าลุงแต้มที่แม่เขาเห็นในครั้งนี้ ลุงแกดูเปลี่ยนไป คือลักษณะเป็นลุงแต้มแหละครับ แต่ว่าหน้าตาของลุงแกแปลกๆ ดวงตาของลุงแกขาวโพลนแบบไม่มีตาดำ ร่างกายของลุงแกซีด ซีดแบบขาวจั๊วะเลย คือทั้งหน้าตาทั้งริมฝีปาก ทั้งผิวเผิวอะไรนี่คือขาวหมดเลย ลักษณะเหมือนคนไปนอนแช่น้ำเย็นจัดๆ เพราะว่าทั้งผิวหนังที่ใบหน้า ผิวหนังทั้งร่างกายของลุงแกดูยับเยิน ดูยับยุยี่ไปหมด แต่ว่าแม่เขาบอกว่าในตอนนั้นที่เห็นเป็นลุงแต้ม แม่เขาก็ไม่มีความกลัวลุงแกเลยแม้แต่นิดเดียว และที่แปลกอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ คือพอแม่เขาหันหน้าไปเห็นลุงปุ๊บ ลุงแกก็ค่อยๆเดินมาทางแม่ แล้วก็เดินผ่านแม่ไปหน้าตาเฉยเลย โดยที่พอแม่เขาหันหลังกลับไปมองอีกครั้งหนึ่ง ทั้งผู้ชายคนนั้นบนต้นไม้ และลุงแต้มที่เพิ่งจะเดินผ่านแม่ไปเมื่อกี้ก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ด้านหลังของแม่มีแต่ความว่างเปล่า มีแต่ป่าโล่งๆ ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยแม้แต่อย่างเดียว รู้สึกว่าหลังจากนั้นประมาณ 3 หรือ 4 วันนี้แหละครับ ทั้งแม่คุณฝนแล้วก็คนในหมู่บ้านก็เพิ่งจะมารู้ภายหลัง ว่าลุงแต้มแกเสียชีวิตแล้ว เสียไปได้เป็นเดือนแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าร่างของแกถูกน้ำป่าพัดไป แล้วก็หาร่างไม่เจอด้วย พัดแบบพัดหายไปต่อหน้าต่อตาเลย โดยที่คนที่เห็นเหตุการณ์เป็นชาวบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งไอ้การที่เขามาแจ้งข่าวช้าแบบนี้ครับ เนื่องจากสมัยก่อนในสมัยตอนที่แม่เขายังสาวๆ เทคโนโลยีการสื่อสารมันยังไม่ได้เจริญถึงทุกวันนี้ รวมถึงหมู่บ้านที่อยู่มันเป็นหมู่บ้านบนเขาด้วยครับคุณผู้ฟัง การเดินทางมันลำบากมาก แล้วเวลาน้ำป่าไหลมาทีนึงนะ มันต้องรอให้กระแสน้ำมันหยุดก่อน พอน้ำป่าหายปุ๊บ มันก็จะมีโคลนมีตมมีอะไรอีก กว่าที่ถนนหนทางหรือว่าทางเดินจะสามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แม่เขาบอกบางทีอาจจะเป็นสัปดาห์หรือไม่ก็อาจจะเป็นเดือน และเพราะเหตุผลนี้เนี่ยแหละครับ แม่ของคุณฝนและชาวบ้านในหมู่บ้านเขาถึงได้รู้ข่าวช้า ว่าลุงแต้มแกเสียชีวิตแล้ว คนที่เขามาแจ้งข่าวนี่คือคนที่เขาเห็นลุงแต้มโดนน้ำพัดไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ คือมันค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้ และมันก็มีเค้าโครงความจริงด้วย เนื่องจากลุงแต้มแกไม่ได้กลับบ้านมาเป็นเดือน จากนิสัยของลุงแกแล้วก็คือถ้าแกเข้าป่าไปนั่งห้างล่าสัตว์ ไม่นาน 3 วัน 5 วันต้องกลับบ้านแน่ แต่นี่แกหายไปเป็นเดือนโดยที่บ้านช่องก็ยังมีของอยู่ครบทุกอย่าง ญาติๆแล้วก็ชาวบ้านทุกคนก็เลยมั่นใจ ว่าลุงแต้มแกน่าจะจากไปจริงๆนั่นแหละ และถ้าลุงแต้มแกจากไปแล้วจริงๆลุงแต้มคนที่แม่คุณฝนเห็นล่ะคนนั้นต้องเป็นวิญญาณของลุงแต้มแน่นอนวิญญาณของลุงแต้มที่มาช่วยแม่คุณฝนให้พ้นจากผีป่าตัวนั้น โดยที่แม่คุณฝนเขาก็ไม่รู้เลยนะครับว่าเวลามันผ่านมานานขนาดนี้แล้วผีป่าตัวนั้นก็ยังอยู่ และเสียงของคนที่ตะโกนมาช่วยคุณฝนให้พ้นจากผีป่าตัวนั้นถ้าเสียงนั้นมันเป็นเสียงของลุงแต้มจริงๆแสดงว่าตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาทั้งผีป่าแล้วก็ลุงแต้มก็ยังวนเวียนอยู่ในป่าวิญญาณทั้งสองดวงก็คงอยู่ในป่าป่านั้นอยู่มา30ปีตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ และจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับตอนที่คุณฝนกับแม่กลับมาจากเชียงรายแม่เขาก็ไปทำบุญที่วัดให้ลุงแต้มเหมือนกันนะแล้วก็ทำให้วิญญาณของผู้ชายคนนั้นด้วยวิญญาณของผีป่าที่ตั้งใจจะเอาชีวิตแม่แล้วก็ตั้งใจจะเอาชีวิตคุณฝนเนี่ยแหละแม่เขาบอกนะครับว่าถึงวิญญาณเขาจะดุร้ายแบบนั้นแต่แม่เองก็ไม่ได้โกรธแถมแม่เองยังเวทนาซะด้วยเพราะว่าอยู่ตรงนั้นมันคงทรมานน่าดูภาพของดวงวิญญาณดวงนั้นที่แม่เห็นตั้งแต่ตอนสาวๆจนกระทั่งคุณฝนมาเห็นในวันนี้ภาพทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยแสดงว่าดวงวิญญาณดวงนั้นก็น่าจะเจ็บปวดไม่น้อยวิญญาณดวงนั้นเขาน่าสงสารมากกว่าที่จะน่าโกรธแค้น เรื่องราวในวันนี้ของคุณฝนครับคุณผู้ฟังจริงๆแล้วเรื่องเกี่ยวกับป่าเนี่ยผมเคยได้ยินมาเยอะเหมือนกันนะป่าเนี่ยน่าแปลกมากเลยเพราะว่าดวงวิญญาณในป่าแต่ละดวงเขาเรียกกันรวมๆว่าผีป่านะครับแต่ว่าลักษณะที่มาปรากฏตัวให้เห็นมันแบบแปลกๆแปลกมากคือแต่ละป่าเนี่ยมีผีไม่เหมือนกันขอคิดแบบนี้แล้วกันนะครับเท่าที่ผมเล่ามานะผีที่มาจากป่าเนี่ยคือไม่รู้จะจัดจำพวกยังไงดีมันไม่เหมือนผีผู้หญิงในโรงแรมผีในบ้านร้างอะไรแบบนี้คนละทรงกันเลยครับผีในป่าเนี่ยมีแต่แปลกๆบ้างก็แปลงร่างได้ก็มีนะเหมือนพวกเสือสมิงอะไรทำนองนั้นเขาเลยเรียกกันโดยรวมว่าผีป่าไงครับคุณผู้ฟัง แล้วจริงๆแล้วพวกผีที่อยู่ในป่าเนี่ยไม่แน่นะมันอาจจะไม่ใช่พวกสัมภเวสีอะไรแบบนี้ที่เหมือนกับผีในเมืองก็ได้อาจจะเป็นวิญญาณในภพภูมิอื่นไม่ว่าจะเป็นอสูรกายเป็นเปรตเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับอาจจะไม่ใช่สัมภเวสีทั่วไป แบบนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟัง แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณฝนตัวคุณเองคิดว่าดวงวิญญาณที่คุณฝนเห็นในป่าที่เชียงรายเป็นวิญญาณของผีป่าจริงๆหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ดีนะครับ